เลยว่าเราจะไลฟ์
<coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ แฟนเพจนะคะโซยู GLUTA SO U นะคะ วันนี้ตั๊กแตนชลดานะคะ มีโอกาสได้มาทักทายนะคะ ทุกคน ลูกค้าแฟนเพจนะคะ ที่สั่งซื้อ GLUTA SO U ไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ส่งข่าวกันหน่อยเร็ว ใครที่สั่งซื้อไป ใครที่ทานแล้วผิวดีขึ้น ผุดผ่องเป็นยองใยก็
เออแชร์เฟซเลย
อย่าลืมนะคะ ที่จะรีวิวให้หน่อยก็แล้วกันเนาะนะคะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยทักทายกับลูกค้านะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ใคร สนใจจะพูดคุยกับ ตั๊กแตนนะคะ คุยมาได้เลย ยินดีต้อนรับวิสุตาเธอไวมาก เธอคือ number one นะ เธอคือ number one นะ วิสุตาทำบำรุง
ธรรมะบำรุง
เออที่สุดนะ ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วนะคะ ก็มีช่วงนี้มีแต่คนทักว่าสวยขึ้นค่ะ มีแต่คนทักว่าสวยขึ้น ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันก็นั่นสิเราก็ต้องดูแลตัวเองไง ก็อย่างที่บอกว่าเนี่ย คือตัวไหนที่มันช่วยเราได้ เราก็ พยายามดูแลตัวเองให้มากที่สุด เอาจริงๆนะ อย่างแตนเนี่ย แตนก็ไม่ได้ต้องการแบบจะผิวขาวจั๊วเหมือนแบบ เหมือนแบบ เหมือนเป็นปอกไข่ไข่ปอกอะไรอย่างเงี้ยไม่
เปิดไข่
เออ ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ต้องการให้มันดูดีมีออร่ามากขึ้น
พองๆอ่ะพอง
ซึ่งมันก็ช่วยเราได้เยอะ เวลาเราใส่เสื้อผ้า เวลาเราออกไปไหน เราก็มั่นใจ เวลาเราอยู่กับใคร เวลาเราแบบ นั่งใกล้คนสวย เราก็ไม่รู้สึกเขินอายอะไรแบบนี้ อย่างน้อย ต่อให้เราสู้เขาไม่ได้ เอ้ย แต่เราก็สวยในมุมมองของเรานะ ดูดีมีออร่าอะไรแบบนี้ ซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่เราทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ด้วย GLUTA SO U นะคะ GLUTA SO U เนี่ยสรรพคุณนะคะก็จะช่วย ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสก็คือขาวขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วย ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน พอช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินปุ๊บไอตัวเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันก็ทำให้เราดำขึ้นไงมันก็จะทำให้เราแบบว่า เออผ่องขึ้น เอาจริงๆผิวแตนเมื่อก่อนนี่คือดำมาก กร้านมากนะคะ แล้วก็ คือมันผิวไม่เสมออะไรแบบนี้ เราดูแลตัวเองหลายๆอย่าง รวมกันก็ไม่ใช่แค่แบบจะทาโลชั่นอย่างเดียว เราก็ต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ แตนเนี่ยทั้งทั้งกินคอลลาเจน ทั้งกินกูต้านะคะ กูต้าเนี่ยตัวนี้เลยนะคะ GLUTA SO U ค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้นิดนึงลืมกลับหน้ากล้องนะคะ นี่ นะคะนี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้GLUTA SO-U นะคะ นี่แพ็กเกจซีลอย่างดีนะคะ ก็จะมีพลาสติกห่อหุ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวข้างในเนี่ย เวลาเปิดออกมาก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ แล้วเอ่อเวลาดึงออกมานะคะ มันก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้ค่ะ เป็นแคปซูลแบบนี้ซึ่งเป็นแคปซูลแบบเจลเอ่อเป็นนิ่มนะคะ เป็นแบบว่าแบบนิ่มทานง่าย กลืนง่าย แล้วก็เอ่อที่สำคัญเนี่ย เป็นแบบเป็น softgel นิ่มคือมันจะดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันดูดซึมเร็ว มันดูดซึมเร็ว มันก็จะทำให้เราแบบว่าขาวเร็ว คือหลาย ๆ คนอาจจะเคยกินกลูต้าที่แบบว่าเป็นแบบอัดเม็ดเนาะ
อืม
ซึ่งแบบอัดเม็ดเนี่ย โอเคมันมันมันก็เป็นกลูต้าเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องการดูดซึมอ่ะ มันจะดูดซึมได้
ช้า
ได้ช้ากว่าแบบ softgel นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยยิ่งถ้าเราทานอย่างต่อเนื่องนะคะ แบบว่าทานอย่างต่อเนื่องเลยผิวเรามันก็จะแลดูแบบดีขึ้นไวอะ่ะ เอาง่ายๆมันมันก็เหมือนอะไรที่เราได้ดูแลอย่างต่อเนื่อง เหมือนเวลาเรากินอะไรเยอะๆเราก็อ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็สะสมใช่ไหมเวลาเรากินตัวนี้เข้าไปเรื่อยๆผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นทุกวันทุกวันทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นตัวนี้นะคะ เป็น GLUTA SO-U นะคะ แล้วตัวนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่คนบูลลี่อะไรแบบเนี้ยแต่พอแตนผอมลงแตนสวยขึ้นแตนผิวแตนดีขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย งานก็เข้าเงินก็เข้า อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเออแตน
ตู้ก็แอล
แตนเออแตนอยากจะบอกทุกคนว่า ความปังอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละ ถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองนะคะ จริง ๆ อ่ะ การดูแลตัวเองมันมีหลายอย่างมาก everything jingle bell ทาโลชั่นเอยทาเอ่อเอ่อกันแดดเอยนะฮะ ไม่โอเคสำหรับเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเองนะคะ ทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ทักทายทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อกี้มันมีคนโทรเข้าค่ะ มันก็เลยเอ่อสัญญาณค้างต้องขออภัยด้วยนะคะ คนก็ชอบโทรมา Facebook จะโทรมาทำไมคะใน Facebook นะคะ ไม่ไม่ได้รับอยู่แล้วนะคะ <laughs> โทรมาจังเลย
โทรหารับเองค่ะ
นะฮะ เราเกิดเป็นยิ่งเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยยิ่งต้องสวย ยิ่งต้องดูแลตัวเอง ไม่ใช่แค่สวยด้วยศัลยกรรม เราต้องสวยทุกอย่างด้วยตัวเราเอง สวยจากข้างในผิวก็ต้องสวย ผมก็ต้องสวย รูปหน้า บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องบล็อกเดียวกัน ไม่จำเป็นจะต้องหน้า V shape เป็นพี่อ้ำพัชราภา คนหน้าเหลี่ยมก็สวยได้ คนหน้ากลมก็สวยได้นะคะ คือคนเรามันจะมีความสวยทุกคน ขออย่างเดียวให้เราดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แปรงฟันทุกวันปากอย่าเหม็น
อืม
อ่า อาบน้ำให้สะอาด เตาอย่าเหม็นตักแร้เนี่ย อ่า ใช้ไว้อาร์มพิท underarm care ไป เออนะแต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยทำให้ขาว GLUTA SO U เนี่ยตัวนี้ทำให้ขาวผิวใสผิวที่ค้ำๆกระด่างกระดำมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยเรียบเสมอกันแล้วก็แบบสีผิวมันก็จะแบบดูดีขึ้น มันก็จะดูแบบว่ากลายเป็นผู้หญิงเอเชียที่มีผิวเนียนละเมียดละไมแล้วก็แบบว่า
ละมุนละม่อม
เออมัน เอาง่ายๆคนขาวกับคนดำใครใส่เสื้อผ้าแบบว่าแล้ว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 เออ เขาเรียกว่าอะไรมันช่วยขับผิวช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ช่วยขับผิวช่วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถามว่าคนดำสวยไหมสวยมันก็สวยในแบบคนดำแต่ผิวดำก็ต้องผิวเนียนเกลี้ยงนะมันก็จะได้แบบว่าปังๆแต่เอาจริงๆอ่ะเอ่อรสนิยมของคนไทยเอ่อ แตนว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะชอบคนผิวขาว
จริง
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย แม้แต่ตัวเราเองเรายังชอบคนขาวเลยเนาะ เออ แต่ว่าแตนน่ะก็ชอบผู้ชายที่ผิวคล้ำนะแต่ว่า ก็ต้องแบบไม่คล้ำมากจนเกินไปคล้ำแบบพอดีพอดีไม่ใช่แบบดำปึ๊ดมาอะไรอย่างเงี้ย
ดำ
ใช
แทน่แทน
ผิวแบบว่า ผิวพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาใครที่ดำมากๆแล้วกินตัวนี้ไปอ่ะ มันจะคือแบบ มันไม่มันไม่ต้องถึงขนาดกับขาวโบ๊ะหรอกแต่เราแบบมันโอเคขึ้นน่ะ นะแต่ถ้าใครที่ขาวอยู่แล้วยิ่งกินมันก็ยิ่งเสริมนะมันก็ยิ่งแบบโอ้โหผิวยังกับไข่ปอก
อื
อะไรแบบนี้สวัสดีคุณอนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงด้วยนะคะ
ม
ตัวแทนโซยูเขตรามอินทรา
หลาดผ้า
เออเขตลาดพร้าว นะคุณอู่เป็นยังไงบ้างยอดพุ่งกระฉืดไหม
กระชูด
สวัสดีค่ะคุณนิตะ คุณนิตนภาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะคุณนุจรีอุไรล้ำวันนี้ใครสนใจสั่งซื้อ GLUTA SO U นะคะตัวนี้ที่ช่วยให้ผิวขาวผิวกระจ่างใสนะคะตัวนี้ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดจากปกติราคากล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะก็คือ สามร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายขายแค่สองร้อยเก้าสิบค่ะลดไปตั้งหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณคุณอูอนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงบอกว่ายอดมาตลอดครับผมโอเยี่ยมมากเลย โซยูปังอยู่แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยกลูต้าก็ปังด้วยนะคะผิวดีขึ้นมากนะคะ น้องใบบัวของเราในก่อนหน้านี้ก็เขียวปึ๊ดเหมือนกันตอนนี้ก็แบบเออก็กระจ่างใสขึ้นประมาณหนึ่งพอสมควรนะคะ คนเรานะมันไม่ต้องถึงขั้นแบบขาวโบ๊ะอะ
อืม
แค่กินแล้วให้แบบ ให้มันดูกระจ่างขึ้นมามันก็ดูดีแล้วนะ
จริง
เออมันก็มีออร่าแล้วนะ นะคะ แค่ผิวดูดีมีสุขภาพดีอ่ะมันทุกอย่างมันก็จะดีไปด้วยนะคะทุกคนเอาจริงๆอ่ะถามว่าบนยุคเอ่อยุคเนี้ยบนโลกโซเชียลเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันใช้ก็จริงก็ยอมรับว่าก็ ทุกคนมันก็ต่างใช้แอปพลิเคชันแต่เวลาที่เราเจอตัวจริงกันล่ะ
จบนะ
เออเราก็ต้องดูแลตัวเองไงคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้คนแบบเห็นเราแค่ในโลกโซเชียลแล้วแบบว่าเออสวยเฉพาะในโลกโซเชียลตัวจริงก็ต้องสวยด้วยอย่างแตนเนี่ยทุกวันเนี้ยแตนไปไหนมาไหนขนาดแตนไม่แต่งหน้าแตนก็ยังมั่นใจในตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะผิวเราดีเพราะว่าสุขภาพผิวเราดี
จริงค่ะ
มันก็จะช่วยเสริมสร้างแบบให้เราสุขภาพจิตเราก็ดีด้วยแล้วคนที่มองเราเขาก็มองเราสะอาดสะอ้านเนาะแบบว่าเออแบบ
สะอาดตา
อืมมันช่วยได้เยอะค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่กบจุฑาทุตคุณปัทมาพรพี่กบ
แม่สวัสดีค่ะ
พี่กบน่ารักมากเมื่อวานพี่กบสั่งของเยอะมาก
อู้
แม่รับออเดอร์เองไม่รู้ว่าไอ้หญิงมันไปคั่นหรือเปล่าในกลุ่มนั้นน่ะหนู ฝากดูด้วยนะ
ส่งแล้วนะเห็นแวว
อืม เมื่อวานพี่กบสั่งไอ้นี่สั่งกาแฟสิบกล่องแล้วก็สั่งเอ่อสั่งน้ำผักห้ากล่องแล้วก็รักแร้อีกสอง
ๆโอ้ อืม
ใช
โหที่สุดเลย
่ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่กบแล้วสั่งซื้อในเพจสิทธิ์สองจานด้วยนะ
โห
คือนางให้กำลังใจ
อื
ครูบาอาจารย์คือแบบโอ้โหแบบประทับใจมากขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ม น่ารัก
คือใครที่สั่งซื้อในเพจสิทธิ์สองจานอ่ะเงินส่วนหนึ่งอ่ะ
ใช่ ถูก
ก็ถูกแบ่งให้อาจารย์เงินส่วนหนึ่งก็จะถูกแบ่งนำไปใช้ในโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานการทำความดีทุกอย่างค่ากินค่าใช้ค่าโรงแรมค่าที่พักค่าในการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็จะถูกนำไปใช้ตรงนั้นนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยจริงๆตอนนี้นะคะใครเนี่ยใครที่สนใจ อยากให้ผิวพรรณตัวเองดูดีขึ้นนะคะมันตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะมากนะคะแตนบอกเลยนะคะช่วยได้เยอะมากๆตัวนี้เนี่ยช่วยลดรอยแผลเป็นด้วยนะ ใครที่เป็นแผลเป็นอย่างแตนผ่านมเนี่ยมันก็ลดได้เยอะอย่างแตนใช้ White Armpit อยู่แล้วเนี่ยครีมทารักแร้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย White Armpit Underarm Care สามารถสั่งมาได้เหมือนกันนะครีมทารักแร้ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยซื้อหนึ่งแล้วก็แถมฟรีทันทีหนึ่งนะ คือเอาจริงๆอ่ะเนี่ย เนี่ยรอยแผลเป็นนะคือแตนผ่านม แตนผ่านม แตนผ่านมค่ะเมื่อก่อนมันดำกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าผ่าตอนตอนผ่าแล้วเราไม่ได้ดูแลไง
เป็นคีย์ลอย
เออแล้วมันเป็นรอยดำอะไรอย่างเงี้ยนี่มันดีขึ้นตั้งเยอะค่ะก็คือกล้ากล้าที่จะโชว์แล้วอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเออมันก็ยังมีรอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่แบบเออมันก็แบบน่าเกลียดขนาดนั้นเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็ช่วยค่ะมันก็ช่วยลดรอยแผลเป็นด้วยนะคะสำหรับมันไม่ใช่แค่ดูแลผิวให้ขาวขึ้นนะแล้วตัวเนี้ย
แผลเป็น
ก็ไปเสริมอีกทีนึง White Armpit Underarm Care เนี่ยตัวเนี้ยครีมทารักแร้แต่ก็ทารักแร้ด้วยนะคะเนี่ย คือหนูมีตัวตัวทามาไหมลูก
ไม่มี
ไอตัวที่แม่พกทุกวันอะ
ตัวทาแม่เอาไปไว้ตรง
อ๋ออยู่ในแม่แม่เอาไว้ในกระเป๋าแล้วแม่ลืม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าทุกคนสั่งมาได้ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ White Armpit Underarm Care อันนี้ครีมทารักแร้นะคะ
ไม่อะรอยแกะอันนั้นนั่นแหละ
อันไหนอันนี้หรอ
ใช่ มันมีอันนึงที่แกะแล้วน้องๆเด็กๆเอาไปไอ้นี่กันอ่ะ
เออไม่เป็นไรนี่ใช้ทับเออให้ดูนี่ ทาแค่นี้เองค่ะไม่เยอะค่ะเนี่ยอันนี้ถือทาได้สองข้างเลยนะคะสำหรับแตน ใช้จริงๆใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวเองค่ะเพราะว่าวงแขนเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะเนี่ย ก็แบ่งเป็นสองอันก็ทาไปค่ะเนี่ยทาง่ายซึมเร็วทุกคน แล้วหอมมากประเด็นคือทาปุ๊บ กลิ่นตรงกลิ่นตัวที่มันมีอยู่คือมันหายไปเลยนะกลิ่นเต่าเหม็นๆใครที่แบบ กลิ่นเต่าเหม็นจนขมคออ่ะก็อย่าแบบว่า
ประโยชน์
เอออย่าทำให้เพื่อนรังเกียจเราแล้วก็ทาไปเลยตัวนี้ซึมเร็วเนี่ยค่ะทาปุ๊บซึมปั๊บนะคะเนี่ยหอมมาก หอมมากจริงๆคือแบบแล้วมันไม่ได้หอมแบบว่าเป็นน้ำหอมขนาดนั้นคือมันหอมแบบละมุนมันหอมแบบน่าใช้มันหอมแบบน่าหลงไหลอะนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ White Armpit Underarm Care จ่ายแค่สามร้อยเก้าสิบนะคะเอ๊ะตัวนี้ส่งฟรีปะ
ใช่จ้ะ
ตัวนี้ส่งฟรีด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ White Armpit Underarm Care แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจากปกติสามร้อยเก้าสิบ GLUTA SO-U เนี่ยไม่ขายค่ะโปรโมชั่นขายแค่สองร้อยเก้าสิบค่ะลดทันที หนึ่งร้อยบาท นะตัวเองแต่ตัวนี้ไม่ได้ส่งฟรีเพราะว่ามันลดไปแล้วไง แต่ถ้าซื้อพร้อม White Armpit นะส่งฟรีนะ ถ้าซื้อพร้อมอะไรที่ส่งฟรีแล้วก็ส่งฟรีถ้าสั่งสินค้าอีตัวอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน หอมละมุนใช่ ตัวเอง พวกโรลออนพวกสเปรย์บางตัวเนี่ยแตนบอกเลยว่ามันแรงมากนะ หวานหวานเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยหวานหวานไปใช้อะไรมาก็ไม่รู้ที่เป็นสเปรย์อะนางใช้แล้ว ด้วยความที่มันเป็นแอลกอฮอล์นึกออกปะ
จริง
ผิวนางไหม้เลยจักระเละคือดำปึ๊ดเป็นแบบ มองจักระแล้ยังไงเอ่ยให้เหมือนหมอย
โอ้
มามองจักระแล้หวานหวานค่ะเป็นแบบนั้นเลย แต่ตอนนี้หวานหวานดีขึ้นมากคือแบบจักระแล้นางก็ดีขึ้นมากกว่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
จริงแม่
จนนางกล้าโชว์คือก่อนหน้านี้แบบปีก่อน มันจะไม่มีใครได้เห็นจักระแล้นางเลยไม่มี จะไม่มีใครเห็นว่าหวานหวานใส่กล้าใส่สกล้ามเลยอะ
ไม่กล้าใส่เลยอ่ะ
ขนาดอยู่บ้านก็ยังไม่ใส่อ่ะ
เออ นะเพราะฉะนั้นสั่งมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็น GLUTA SO-U หรือว่านะคะ
รักแรงเลยนะคะ
White Armpit Underarm Care นะคะตัวนี้นะคะใครกลิ่นเต่าเหม็นใครรักแร้เหม็นหรือว่าเพื่อนเรากลิ่นตัวเหม็นข้างๆเราไม่กล้าบอกเพื่อนก็ซื้อไปฝากเพื่อนแล้วก็บอกเฮ้ยแกฉันใช้แล้วฉันชอบมากเลยฉันเลยซื้อมาฝากแกอ่ะเพื่อนก็จะได้กลิ่นตัวหอมไปด้วยแล้วก็จะได้ไม่เหม็นไม่ขมคอนะนั่งใกล้กันน่ะบางทีในออฟฟิศเนี้ยหรือบางทีแบบว่าเราขึ้นรถมงรถเมล์นะเราต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองโดยเฉพาะเวลาอยู่กับผู้นะผู้นะต่อให้แต่งงานกันแล้วต่อให้เป็นแฟนกันมาหลายปีนะยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเองนะทุกคน
ใช่
ยิ่งอยู่แล้วยิ่งต้องดูแลตัวเองเอออันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่แบบยิ่งอยู่แล้วแบบยิ่งแบบเอ้ยทำตัวเหมือนแบบเฮ้ยไม่ต้องก็ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ผู้หญิงเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งต้องสวยนะคะ ยิ่งมีแฟนยิ่งต้องสวยค่ะ
จริงแม่
คือเราเราห้ามหยุดดูแลตัวเอง ถ้าไม่งั้นคนอื่นมันจะคาบไปแดก
<laughs>
เอ่อพวกหมาต่างๆมันรอคาบไง
ภาพไปแดกนะ
อืมนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าอย่าไว้ใจอะไรง่ายๆ
ด้วยเนาะ
เราต้องดูแลตัวเองค่ะ เราต้องรักตัวเอง ก่อนที่เราจะให้ใครมารักเราเราต้องรักตัวเองให้มากๆ วันนี้นะคะ แตนนำเสนอทั้งสองอย่าง White Armpit Underarm Care แล้วก็ GLUTA SO-U นะคะ ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเราจะอยู่ในที่มืดอยู่ในที่แจ้ง
แรง
เนี่ยแสงแดดแรงแค่ไหนนะคะ ผิวเรามันก็ยังแบบว่าเออยังดูดีได้ด้วย GLUTA SO-U ตัวนี้ไม่ว่าจะเจอความสกปรกแค่ไหนกินเหงื่อกินอับเต่าเหม็นนะคะแคมดำก็ทาได้
ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ White Armpit Underarm Care นะคะครีมทารักแร้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยแหละ ข้อส่งก็สเอออะไรทาได้ทาได้หมดอ่ะนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยแต่ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ก็เลยมาบอกต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ได้ ได้ทราบได้รู้กันเผื่อใครอยากจะสั่งซื้อก็ add ไลน์ add ที่ปักหมุดไว้ได้เลย หรือว่าทักแชทที่เพจนี้มาได้เลยนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหน หรือว่าถ้าใครนึกไม่ออก เวลานึกอะไรขึ้นได้ ทักไปที่เพจตั๊กแตนชลดาทำมาค้าขายเลย ชัวร์นะคะ ชัวร์กลิ่นตัวแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ White Armpit Underarm Care นะคะผิวคล้ำแค่ไหนก็ทำให้กระจ่างใสขึ้นได้ด้วยตัวนี้ค่ะ GLUTA SO-U สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจาก สามร้อยเก้าสิบ ไม่ขายขายแค่ สองร้อยเก้าสิบ White Armpit สามร้อยเก้าสิบ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่งจะส่งฟรีด้วย โอเคนะ รู้เรื่องกระเบื้องแตก ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวแตนขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ วันนี้มาถ่ายรายการโปรโมทเอ่อเพื่อโปรโมทเพลงเอ่อหัวใจหลังดวงจันทร์เดี๋ยวรอดูนะคะ
หัวใจหลังดวงจันทร์
วันนี้เรามาถ่ายรายการชื่อรายการอะไรนะ
เอ่อไดไดอาน่า ดี เอ็น เอ Talk
อ่า D D ดี
ได ทอล์ก
เอ็น เอ Talk ของพี่ไดไดอาน่านะคะ
ช่องโมโนค่ะ
อ่าช่องโมโน โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งอีกทีว่า on air ตอนไหนอะไรยังไง
ออกอากาศวันที่แปดค่ะ
อ่าวันที่แปดเดือน
พฤษภาคม
พฤษภาคม โอเคนะคะ เดี๋ยวแตนขออนุญาตไปทำงานก่อน ฝากติดตามเพลงหัวใจหลังดวงจันทร์ของตั๊กแตนด้วย ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ทางเอ่อ YouTube ช่องตั๊กแตนชลดา Official เวลา เก้านาฬิกา เก้าโมงเช้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ